จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูบรรยากาศสุดคึกคัก ที่จุดสตาร์ทของกิจกรรม Bike for Mom ค่ะ ซึ่งนอกจากจะมีเหล่านักปั่นมาร่วมกิจกรรมแล้วนะคะเหล่าคนบันเทิงเองก็ไม่พลาดมาร่วมงานนี้กันด้วยเลยค่ะ เริ่มต้นที่คนแรกนี่เลยนะคะ สาวมดณปภัสค่ะที่ฟิตมาเป็นอย่างดี รวมถึงยังมีนักร้องนักแสดงร่วมค่ายนะคะ มาร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งสุทธิราช ลาลาลูลูอาสยาม แบงค์อธิกิจ บาวี ที่เตรียมความพร้อมมาร่วมกิจกรรมจักรยาน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ ที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้นะคะ ซึ่งนอกจากภาพที่เรานำมาให้ได้ชมกันแล้วเนี่ยก็ยังมีคนบันเทิงอีกหลายค่ายหลายสังกัดเลยเลยค่ะ ที่เดินทางไปร่วมงาน ซึ่งนายเอนเตอร์เทนค่ะ ก็ไม่พลาดเก็บภาพบรรยากาศมาให้ได้ชมกันอย่างแน่นอนเลยนะคะ โอ้โห ฟิตกันทุกคนเลยนะคะ ยังไงก็รอติดตามภาพบรรยากาศกันได้ค่ะ รับรองว่านายเอนเตอร์เทนเนี่ยจะนำมาให้ได้ชมกันอย่างแน่นอนเลยนะคะ